สบายดีพ ah ี well ่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านพอกับเคยลาคือเก่าพี่น้องของวันที่หกเดินงพันสาาพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะปลาอีกคือเก่ามากล้วก็เห็นเลยพี่น้องเห็นแต่ว่าเห็ดเต่าูบจักซื่อนี่พี่น้องนี่นี่หูแต่ากินได้แต่บโบจักซื่อเพื่อนเอินเห็ด อย่างงอนี่กํลังจุ่มเลยต้องมาแต่กินได้พี่น้องแต่บ่จักชื่อก็เอาละนี่กําลังจุมเลยซั่นเฮ็ดยังพี่น้องนี้ลืมือซะเ็ดจักเ็ดยังเ็ดดังงัวบ่วันนี้ก็เข้าป่า หาเห็ดพี่น้องหเห็ดปวกตาพี่น้องดินตเนตปะปตกแมนบอลคือีเิเตะปตกเออแมนอะไร cái lăng chùm cái lăng chùm chùm là cái ngàm con เนเนาะปะรอบไปเรื่อยๆพี่น้องพี่น้องนี่มกักสมกุ้งพี่น้องรสชาติสิเปรี้ยวๆคันๆคอเนาะแต่ตอนนี้มันยังกินบ่ได้ถ่าให้มันฉุกนี่กินได้พี่น้องหรือว่าหลายคนอาจสิ่งหุจักในชื่อหมักองุ่นปลาแต่มันยังบ่ทันฉุก มังงนปลาพี่นอ้องบ้านเขาเอิ้นมักสมกุ้งเอาไปตำกินก็นได้ขั้นกินตะมันนี้อยากขั้นคอเต็อตัวนี้มันยังบันสุกซะยังดิบๆเลยถามันชุกแดวเฮาสีมันรีวิวกินให้เบิ่งเนาะ เอาเงินปลาพี่นอ้องเอาเงินปลากลับมาเอืเินแล้วพี่น้องปลาโตผลชิมาออกเลยมือถั่วมืดเลยโอ้ยพายุเขาพี่น้องพายุเขาเขาเตมีอกพ้นกับ ธรรมดาอยู่เขาเขาเต็มมืดพดูถั่วมดเลยพูฝนกระตกมาอยู่กับบ่ปันไดแต่คันเรืองมีเรื่องมืงมดนี่พู้บให้เว่า ยังบดทันตกมาแหงบันไดนอนแถวเ้าวนี้โชคร้ายแลวมีแต่น,นี่แหละมีแต่ม,มือตอนนี้ก็มือตึ๊บเลยเห็ดแต่พ่อห้ไพ่ดับอยู่บ้านเอนนี่โอ้ยง่มงหลับไพ่ดับเป็นระดับหนึ่งเลย ได้กระเฮ็ดในทางเปือ้อนมื่นอะไร้พี่น้องทั้งนี้เบิ่งไรนาสิบเลือเนอนาสิตกลมกบ,บ่มีมันบรรยากาศซื่อๆอยู่ ยังให้ตกแฮงแต่ว่าก็แฮงอยู่มื้อนี้ก็แ้งแฮงแต่ว่าบ่เบิ่งแป๊บเดียวแล้วก็มัดพอๆ2นาที นอกต่องเฮืองกำลังบานสะพังเลยไปป่ากับเห็ดปวกเออเห็ดละงกเลื้งก,บกับโบบานกัญชาเนี่ยนี่รถเนาะส่งสีขับเป็นจีห้าชิบดอกใน ทางนี้ยังเป็นทางนี้เถวเลมหัวเขานี่ก็มีผักกะเพราเต็มอยู่มีข่ามีต้นมะฮงมีมะเขือกำลังเป็นหมากมะเขือก็ได้ ต้นพริกมันก็มืดเข้ามืดเข่ารออยู่รอรอสิจากลงมาอยู่ ปีดีมังคามกระดกตกอยู่ใส่กระดกขนาดปีนี่อยู่ลุมแห้งกระติกตก กำลังดังมาขลือขอลือขอลือเลยพี่น้องเริ่มไหลมาทั้งห้าไลายเลยจักน้อยนาสิตกเลยเพิ่งนะขลือขอลือมา คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไปแล้วพอกันไม่คลิปหน้ากับเคยลาสบายดี